เอาละครับวันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มกล้องตัวที่สามนะครับเนาะ เพิ่มกล้องตัวที่สามผมก็จะเสียบอ่า เสียบไอ้จ่ายไฟเลี้ยงให้กับให้กับกล้องก่อนนะครับเนาะ เอานะครับเสียบเข้าไปนะครับตอนนี้ จุบเข้าไปนะครับรอให้มัน reset นะครับรอให้มัน reset ตัวเองเนาะให้มันหมุนให้มันให้มันให้มันเบาก่อนนะครับเนาะแล้วค่อยทำการเพิ่มกล้องนะครับให้มันให้ให้ให้มันเสร็จแล้วก่อน
The system is starting up.
นะครับมันเริ่มเบาแล้วครับอันนี้ตอนนี้ มันจะหมุนก่อนนะครับเริ่มแรกนะครับรอให้หมุนให้เสร็จก่อนนะครับ คล้ายๆว่ามัน test ตัวเองนะครับว่ามันทำงานได้ปกตินะครับ
System startup completed. Please scan Q R code to connect Wi-Fi.
นะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มทำการนะครับเพิ่มกล้องนะครับ หรือว่าแอดกล้องนะครับเข้ามานะครับหน้าคือเก่านะครับเนาะ ตอนนี้มีสองกล้องนะครับตอนนี้เป็นตัวที่สามนะครับเด้อ แต่ผมจะกลับมาหน้าแรกก่อนนะครับเนาะ กลับมาหน้าแรกก่อนเริ่มต้นใหม่
Please scan Q R code to connect Wi-Fi.
เข้ามานะครับ นะครับมานี่นะครับ คือเก่านะครับมากดตัวนี้นะครับเนี่ย ปึ๊บนะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับก็เลือกตัวแรกนะครับปึ๊บนะครับ มาหน้านี้นะครับปึ๊บผมก็ซี กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ กดตัวเลือกตัวนี้แล้วก็ต่อไปนะ ครับ
Please scan Q R code to connect Wi-Fi.
ตัวนี้ก็ใส่รหัส Wi-Fi นะครับใส่รหัส Wi-Fi Wi-Fi บ้านเฮานะครับกดต่อไปเนาะ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะครับ สแกน คิว อาร์ code นี่ครับได้ยินเสียงติ้งแล้วก็คือ
Wi-Fi is connecting.
มันก็ทำการเชื่อมต่อแล้ว นะครับเขาก็กด
Please wait.
ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า ฟังข้อความแจ้งติ้งดิ้งนะครับ ก็รอนะครับรอคือเก่านะครับ
Wireless connection successful.
มันก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับนั่น ก็จะรอจนกว่ามันสมบูรณ์นะครับนี่ กำลังเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับตอนนี้อ่า กำลังทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะตอนนี้เนาะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็แค่ตั้งชื่อห้องนะครับ ว่าเราสิเอ่อ ตั้งชื่อไว้ได้นะครับ เมื่อกี้นี่สำนักงานสองเนาะผมจะตั้งสำนักงานสามนะว่าตัวนี้เป็นกล้องตัวที่สามนะครับเนาะผมตั้งงาน สำนักงานสามนะครับเนาะ พอได้อยู่ที่ทำงานของเขาเนาะสำนักงานสามแบบนี้เนาะ ไปก็กดตัวนี้นะครับปุ๊บนะครับ จากนั้นก็ กดสมบูรณ์นะครับปุ๊บนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นสามนะครับ มันจะเป็นกล้องสามตัวนะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับนี่ครับ ตัวที่สองนะครับ นี่ตัวที่สามนะครับนี่ ต่อมานะครับ เห็นปะ เดี๋ยวถอยออกไป อ่า คือเก่านะครับ เอาให้มันเงยหน้าขึ้นมานะครับนี่ ย้อนแสงนะครับนี่ นะครับนี่ คือเก่านะครับ ใช้งานปกติคือเก่านะครับนี่ อ่านี่ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะไปติดตั้งนะครับ ไปติดตั้งเข้าที่เจ้าของเขาต้องการนะครับเนาะโอเคนะครับเด้อ